แข็งแรง อ้าว ขึ้นสองคนอ้าวข้างล่างมีสองคนยังไม่เห็นคนเป็นอรนดโน่นโน่นอยู่ข้างบนมันสูงนั่นนะ เห็นแต่หัวเนาะโผล่ออกมาจาก เห็นแต่หัวน้ำปั่นนะ เนี่ย คุณปู่ คุณปู่ก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย ทำงานก็ คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน บนไอ้แจ๋ว ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้าทุกกำลังใจจ้า แข็งแรง อ้าว ขึ้นสองคนอ้าวข้างล่างมีสองคนน้อย รถคุณยาย รถคุณยายเด้อคุณยาย คุณยายแจ๋ว น้ำปั่นนะ คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน บนที่คุณปู่กับผู้ชายมีอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรงแต่บ้านสองสามเที่ยวนั่นแหละ อ้าว เดี๋ยว เอารถออกไหม เนี่ย เตรียมขึ้นของอีกแล้วจ้ารอบสองค่ะรอบสอง รอบนี้ จะเยอะหน่อยเนาะหลายคน เดี๋ยวจะแจกยิบแจกยิบ เนี่ย คุณปู่ คุณปู่ก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย ทำงานก็ ข้างล่าง เป็นปู่ กับรัตนา ไม่เอาพลาสติกใสออกเนาะ เนี่ย คุณปู่ คุณปู่ก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย ทำงานก็น้ำปั่นนะ แข็งแรง อ้าว ขึ้นสองคนอ้าวข้างล่างมีสองคน เตรียมขึ้นของอีกแล้วจ้ารอบสองค่ะรอบสอง รอบนี้ จะเยอะหน่อยเนาะหลายรอเงินพี่มากก็ไม่ได้สักที ขายของเก่ากินดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่มารับชมคุณยาย คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน บนบ้านสองสามเที่ยวนั่นแหละ อ้าว เดี๋ยว เอารถออกไหม เนี่ย นี่คุณปู่กับผู้ชายมีอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรงรอเงินพี่มาดก็ไม่ได้สักที ขายของเก่ากินดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่มารับชมคุณยายแข็งแรง อ้าว ขึ้นสองคนอ้าวข้างล่างมีสองคน หลายมากเลยหลายมากหลายมาก รอเงินพี่มาดก็ไม่ได้สักที ขายของเก่ากินดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนๆที่มารับชมคุณยาย มาเด้อใครอยากมาขึ้นของเก่าก็ยายแต๋ว เดี๋ยวเรียกน้ำปั้น <laughs> มียังไม่ คนเป็นอรนดโน่นอยู่ข้างบนสูงโน่นนะ เห็นแต่หัวเนาะโผล่ออกมาจาก เห็นแต่หัว ข้างล่าง เป็นปู กับรัตนา ไม่เอาพลาสติกใสออกเนาะ ข้างล่าง เป็นปู กับรัตนา ไม่เอาพลาสติกใสออกเนาะ หลายมากเลยหลายมากหลายมาก ไอ้แจ๋ว ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้า ทุกกำลังใจจ้า หลายมากเลยหลายมากหลายมาก คุณปู่ กับรัตนา รัตนา อยู่ข้างบน บนยังไม่เห็นคนเป็นอรนดโน่นอยู่ข้างบนสูงโน่นนะ เห็นแต่หัวเนาะโผล่ออกมาจาก เห็นแต่หัว เนี่ยของคุณยายหลายเด้อน่ะ รอบในเนาะหุ่นยังเหลืออยู่เยอะรัวหุ่น ยังเหลืออีก เนี่ยของคุณยายหลายเด้อน่ะ รอบในเนาะหุ่นยังเหลืออยู่เยอะรัวหุ่น ยังเหลืออีกน้ำปั่นนะ คุณปู่ กับรัตนา รัตนา อยู่ข้างบน เนี่ยของคุณยายหลายเด้อน่ะ รอบในเนาะหุ่นยังเหลืออยู่เยอะรัวหุ่น ยังเหลืออีกเดี๋ยวบ้านสองสามเที่ยวนู้นแหละ อ้าว เดี๋ยว เอารถออกไว้ เนี่ยนี่คุณปู่กับผู้ชายอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรง ข้างล่าง เป็นปู่ กับรัตนา ไม่เอาพลาสติกใสออกเนาะ เนี่ย คุณปู่ คุณปู่ก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย งานก็รอเงินพี่มากก็ไม่ได้สักที ขายของเก่ากินดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่มารับชมคุณยายน้อย รถคุณยาย รถคุณยายเด้อคุณยาย คุณยายแก้ว รอเงินพี่มากก็ไม่ได้สักที ขายของเก่ากินดีกว่าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่มารับชมคุณยายแข็งแรง อ้าว ขึ้นสองคนอ้าวข้างล่างมีสองคน เตรียมขึ้นของอีกแล้วจ้ารอบสองค่ะรอบสอง รอบนี้ แต่เยอะหน่อยเนาะหลายที่คุณปู่กับผู้ชายอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรง เตรียมขึ้นของอีกแล้วจ้ารอบสองค่ะรอบสอง รอบนี้ แต่เยอะหน่อยเนาะหลายที่คุณปู่กับผู้ชายอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรง มาเด้อใครอยากมาขึ้นของเก่าก็ยายแต๋ว เดี๋ยวเรียกน้ำปั้น <laughs> มีนอน เดี๋ยวจะแจกจิ๊บแจกจิ๊บ เตรียมขึ้นของอีกแล้วจ้ารอบสองค่ะรอบสอง รอบนี้ แต่เยอะหน่อยเนาะหลายกู คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน เมื่อกี้เอาขวดเนาะเอาขวดรวมขวดขาว มือนี่หมานนะกะหมาน ถึงเหนื่อยก็สู้เพราะว่าจะได้เงิน คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน ที่คุณปู่กับผู้ชายอยู่คนเดียวแหละช่วยงานอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนเดียว ช่วยงานอยู่ แข็งแรง หลายมากเลยหลายมากหลายมาก คุณปู่ กับรัตนา อยู่ข้างบน บนน้อย รถคุณยาย รถคุณยายเด้อรถคุณยาย คุณยายแก้ว เนี่ย คุณปู่ คุณปู่ก็แข็งแรงมากเลยเนี่ย ทำงานก็แจ๋ว ขอบคุณมากๆจ้า